วันไหนก็จะได้เงิน แต่วันไหนจะได้เงินก่อน การจ่ายเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการปรับปรุงใหม่ ที่น่าสนใจมาดูกันว่า จะได้เงินวันไหน และมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่บ้าง กำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้าง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้การจ่ายเงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้างได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่ ซึ่งกรมบัญชีกลางได้ออกกำหนดวันโอนเงินเดือนในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกมาแล้ว รอบที่ หนึ่ง จ่ายเงินวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่ สอง จ่ายเงินวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเดือนสองรอบได้อย่างไร นโยบายการจ่ายเงินเดือนสองรอบต่อเดือนนี้เป็นไปตามความปรารถนาของข้าราชการและลูกจ้าง ซึ่งทุกคนสามารถแจ้งความประสงค์ได้ทุกปี ดังนี้ ช่วงการยื่นเอกสาร วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมของทุกปี สถานที่ยื่นเอกสาร ส่วนราชการที่สังกัด ผู้ที่ไม่แสดงความประสงค์จะได้รับเงินเดือนในรอบที่สองของเดือนนั้นๆเท่านั้น กำหนดการจ่ายเงินบำนาญข้าราชการสำหรับผู้สูงอายุและผู้รับเงินบำนาญรายเดือนจากกรมบัญชีกลางได้ประกาศวันจ่ายเงินบำนาญในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว ดังนี้ วันจ่ายเงินบำนาญ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์โอนเงินเดือนของทหารกองประจำการ เงินเดือนรอบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะโอนเข้าวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินเดือนรอบตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่ได้รับการโอนและกำหนดวันโอนเป็นวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วคุณจะได้รับเงินเดือนวันไหน ข้อมูลนี้เป็นประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุข้าราชการและลูกจ้างทุกท่านในการวางแผนการเงิน แต่บางคนคิดว่าการจ่ายเงินสองรอบต่อเดือนอาจทำให้การจัดการเงินเป็นไปยากขึ้น แต่บางคนอาจชอบความสะดวกในการเลือกรับเงินคุณคิดอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะ